สวัสดีค่ะ เมื่อวานที่เรามาถึงที่โรงแรมนี้นะคะ อ่ะ ก็คือเราก็สงสัยกันมากว่าแท่นนี้คืออะไรนะคะ
แท่นบูชายันไม่ใช่
แท่นไม่ใช่ค่ะ เราก็หาคำตอบไปหาคำตอบมาห้าไม่เจอสักทีห้าไม่เจอ
มันมีรูด้วยมีรูด้วย
ที่แม่ถามว่ามันมีรูทำไม
แคมูลบอกมันจะมีน้ำพุ่งออกมา
ไม่มี
งั้นก็เราก็สงสัยมากหาไปหามาไม่เจอคำตอบแต่ว่าวันนี้เรามารู้คำตอบก็คือเอาไว้เล่นเกมของเรานั่นเองค่ะ
เอาไว้ทำอะไรคะแท่นนี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการล่มหรือจอยลอยหรือจมค่ะที่แล้วนะคะ ที่เล่นกันค่ะยังไม่ได้ไปดูไปดูนะคะ
เหนื่อยไหม
คือว่าคือแคมูลเนี่ยค่ะแพ้แล้วแต่แคมูลต้องโดนผลักตกสระแต่ว่าป๊าป๊าเนี่ยหักหลังเด็กจิ๋วป๊าป๊าเป็นพ่อไม่รักลูกป๊าป๊าผลักหนูตกน้ำค่ะ
ไม่ คราวที่แล้วเขาเขาโกงหลายโกงมากเลยป๊าเพราะบางอย่างอ่ะแม่ทายถูกเขาก็บอกให้แม่ผิดอ่ะ
เอาเอาเอามีงั้นด้วยเหรอไม่รู้เอาวันนี้มันมาดูการมีอะไรบ้าง
อ่ะอย่างแรกมีโทรศัพท์
อ่าไม่ต้องเลย
เอ้ยไม่ใช่ไอ้ไม่นี่นี่โทรศัพท์มานี่แม่ดันเอามาวางไว้
โทรศัพท์ค่ะ
อ่าไม่ต้องรอทีละอย่างนะฟ้าเลือกเองอ่ะ
เดียว
ค่ะ
ง่ายๆเลยนะเอานี่ก่อนแล้วกันน้ำผลไม้
ให้แม่พูดก่อน
ยี่ห้อหนึ่งอ่ะถือถือถือ
แม่ว่าไหนขอขอจับก่อนได้ไหม
เนี่ยไป ต้องบอกก่อนนะไอ้ขวดน้ำแบบเนี้ยอาจจะลอยหรือจมก็ได้แล้วแต่
มันไม่รู้อ่ะเออว่ามันอัดแก๊สอะไรแม่ว่าจม
หนูว่าลอย
อ่ะ
เอ้ยไม่ต้องมีหนึ่งสองสามพูดหรอมาคราวที่แล้วหนึ่งสองสามพูดนะ
มา อ๋อเหรอ
เออ
ลืมหนึ่งสองสาม
แม่เดี๋ยวก่อนนะแม่ว่าจมใช่ไหมเพราะว่าลอย
อ้าว
หนูลอย
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
ลอย
จม
อ้าวไม่พร้อมกันอ้าวดูผล
เด็ก
หุย
จมดิ่งเลยเห็นไหม
เดี๋ยวมือขึ้น
ไม่ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวมันจะขึ้น
เดี๋ยวมันจะขึ้นจริงๆค่ะ
ไม่ขึ้น
เดี๋ยวมันจะขึ้น
ไหนมันนอนแน่นิ่ง
เดี๋ยว
ดิ่งแบบดิ่ง
ดิ่งเลย
อ่าคะแนน
เย้แม่ได้หนึ่งคะแนนค่ะ
อ่าต่อไปฮะ
แล้วเดี๋ยวใครจะงมลงไปเก็บคะ
เด็กคนที่โดนแท็กตกตกสาสิครับ
อ่ะอย่างผ้าเนี่ยป้าต้องบอกก่อนว่าจังหวะแรกหรือสักพักเพราะว่าพอมันดูด
อ่าภายในนับหนึ่งถึงสิบภายในนับหนึ่งถึงสิบมันจะลอยหรือมันจะจม
ต้องพูดพร้อมกันใช่ไหม
เอาต้องบอกก่อนว่าผ้าเนี่ย status ของมันคือสถานะมันคือพอลงน้ำปุ๊บ
มันจะดูดน้ำ
มันจะดูดน้ำแล้วค่อยๆจมตอนแรกจะลอยก่อน
อืม หนึ่งถึงสิบแบบหนึ่งถึงสิบสิบสิบหรือหนึ่งสองสามสี่อย่างงี้
ภายใน เวลาปกนับปกติ
อ่าโอเคอ่ะ
หนึ่งถึงสิบ
หนึ่งสองสามสี่
อ่ะพูดพร้อมกันใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
จม
จม
เฮ้ย จมเหมือนกัน
จมเหมือนกันเหรอ
ค่ะ
ก็ไม่สนุกสิถ้าน้ำนับหนึ่งถึงห้าเออเอาจิ๋วจะถอยทำไมหน่อยใกล้สิ
เอาเปลี่ยนเป็นน้ำหนึ่ง
มันร้อนเท้าไงคะหนูไม่มีรองเท้า
อ๋อเหรอ
อ๋อเตรียมรองเท้ามาใส่สิสาม
เลย
ลอยเอางี้เป่ายิงชุบ
ไม่เอาไม่เอาถ้างั้นไม่หนุกอ่ะเจ็ดนับถึงเจ็ดหนึ่งสองสาม
จม
ลม
ไอ้เจียว
จมไหมเหรอ
เอาเจียวไปลอยกัน
เด็กจิ๋วตั้งใจจะพูดว่าจมมา
ไม่เอาเจียวลอยนะ
จิ๋วลอยแม่จม
เจียวลอยแม่จม
เฮ้ยขี้โกงอ่ะ
นับหนึ่งเจ็ดเดี๋ยวนับพร้อมกันเลยนะเดี๋ยวหาปลาโกง
เออเออ จิ๋วลอยแม่จมนะ
หนึ่งสองสามหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แปดเก้าสิบถึงแม้สิบก็ยังลอยอยู่อ่ะ
อ้าวสงสัยเป็นเพราะว่ามันกลมมั้งเนี่ยมันค่อยๆดูดน้ำน่ะจมละจมละ
ประมาณสิบห้าไหม
กว่าเออเพราะว่ามันเป็นม้วน
เห็นไหมคะเด็กจิ๋วชนะค่ะ
เฮ้อคะแนนเต็ม
หนึ่งเท่าค่ะ
อ่าข้อต่อไป มาหมวดผลไม้บ้าง ผลไม้ก็ต้องขอบอกว่าผลไม้แต่ละอย่างนี่
ไม่รู้เลยอ่ะ
มันจะลอยหรือจมไม่เหมือนกันเอากล้วยก่อนกล้วย
กล้วยสองเลยเหรอ
กล้วยสองลูก กี่ลูกก็ไม่เกี่ยวมั้ง
กล้วยอ่ะเป่ายิงชุ่มไหมแล้วหรือไงหรือพูดพร้อมกันเองอ่ะพูดพร้อมกัน
นับ พูดพร้อมเลย หนึ่งสองสาม
ลอย
ลอย
อ่าลอยคู่นะ ปุ๊บ
เห็นไหมคะลอ
ลอยโอเค
ย
อืมกล้วยอาจจะง่ายไปแปลว่ามะม่วงอะยาก
สองเท่า
มะม่วงเหรอโอ้มะม่วงมันหนักอ่ะ
มะม่วงดูมัน มันเป็นมะม่วงที่แบบว่าหนักหน่วงมากดูดิ
มะม่วงเอาไปล้างก่อนไหม
ได้มีความหนาแน่นมากไปล้างปะ
มันมียาง มันมียาง
ถ้าข้อต่อไปกันไหมคะกีวี
กีวีง่าย
ฮะมันอาจจะจมก็ได้นะคะมันอาจจะมีสารอะไรบางอย่างที่มันทำให้จมค่ะ
เหรอสารบางอย่างทำให้จมเหรอ
จริง จริงค่ะ
อ่ะกีวี กีวีก่อนค่ะมือพร้อมไหม
อ่ะ
พูดพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
จม
ลอย
อ้าวอ้าวอ้าว จิ๋วบอกจมแคมูลบอกลอยนะหนึ่งสองสาม หุย
จมค่ะ
หุย
มันมีสารบางอย่างที่ทำให้มันจมค่ะ
มันมีคนมากมันมีคนมาก
สารอะไรอ่ะ ฝนมันเลยดูดน้ำเหรอ
คนเยอะหนักไงก็เลยจม
เฮ้ย
จิ๋วได้หนึ่งคะแนนกลายเป็นเท่าไหร่ละ
สามต่อสอง
สองต่อสองสองต่อหนึ่ง
สามต่อสองค่ะเมื่อกี้มีข้อกล้วยเลยนะคะ
อ๋อสามต่อสอง อ๋อกล้วยกล้วยได้คะแนนด้วยอ่ะ
สามต่อสอง
ค่ะ
สามต่อสองอ่ะ
อ่ะมะม่วงมาแล้วหนึ่งสองสาม
จม
จม
จมคู่เหรอ
สามต่อสอง
หนึ่งสองสาม
เห็นไหมคะจมค่ะ
จม
สี่ต่อสามค่ะ
อ่ะสี่ต่อสาม
จมแบบจมไปเลยอ่ะนี่นี่
ขอจับก่อนได้ไหม
อืม
โอ้ไม่รู้เลยอ่ะ อ่ะแม่ว่าละ
หนึ่งสองสาม
โล
จม
ฮะ
เอาใหม่พูดผิด
แค่พูดลอยไปแล้ว
เออลอย
อ่า นั้นลอยกับจม
ลอยจม
จม
หนึ่งสองสาม
เย้ ห้าต่อสาม
ห้าต่อสาม
เฮ้ยมันเหมือนจะลอยขึ้นนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เราไม่บอกเวลานะ
เออต้องเอาท้ายที่สุดละอันเนี้ย เฮ้ยมันจะจะจมหรือมันจะลอย
จม จมทำ
จมลงไปละโอ้
จมเย
ย
กำกึ่งมากกำกึ่งมากคะแนน
้ ห้าต่อสี่ห้าต่อสี่
ห้าต่อ ห้าต่อสาม
ห้าต่อสาม แค่มูล ผักตกสระนะ
ไม่ได้มีโทรศัพท์อยู่เต็มกระเป๋าเลยเนี่ย
อันนี้กระติกน้ำแข็ง
โห
เอาแบบเอาแบบนี้เดี๋ยวหาว่าโกงอีกลอยแบบนี้เลย
แบบนี้ลงแบบนี้ไม่ได้เปิดฝงเปิดฝามีน้ำอยู่นิดหน่อยด้วย
ใช่ อืม น้ำหนักนี้เลยอ่ะ
อ่ะ อืม
หนึ่งสองสาม
ลอย
ลอย
เหมือนกันแม่ก็แพ้สิ
เฮ้ยปลาว่าจมนะหนักมากนะ
อ่ะแม่เปลี่ยนเป็นจม
ลอย
แม่เปลี่ยนจมอ่าสีจะเปลี่ยนไหม หนึ่งสองสามอ่ะลอยเปล่า
ลอยค่ะ มันลอย
เห็นไหม
มันลอย
ไม่น่าเปลี่ยนเลยอ่ะ
ลอยค่ะ
ไม่น่าเปลี่ยนเลยทิ้งห่างเลย
หกต่อสามหกต่อสาม
แคมูลแคมูล
ภาชนะมันก็ต้องลอยอ่ะ
แคมูลเปลี่ยนทำไมอ่ะ
ไม่เชื่อป้า
แปลว่าโค้กแคนเขาแล้วที่เราเล่นกันมันก้ำกึ่งใช่ไหม อ่ะหนึ่งสองสาม
หยุดหยุดก็ต้องบอกว่าภายในกี่วิด้วยค่ะ
อ๋อภายในห้าวิ
ห้าวิ
หนึ่งสองสาม
ลอย
ลอย
โอ้โห
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้ย
นี่มันลอยมันลอยค่ะ
ลอยจริงๆด้วยมันลอย
มันก้ำกึ่งมากเลย
มันลอย
ค่ะ ลอย
แต่มันยังไม่ถึงห้านะมัน
เอาแต่ยังไงก็คะแนนเท่ากันอ่ะ
แขนเสื้ออันนี้ไม่เคยเล่นมาก่อน
อ่านับ
หนึ่งสองสาม
จม
ลอย
เอ้า
เอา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 
พลาสติกลอย
จีบอกจอมขโมยลอยนะ
อืม น่ะ สี่แล้วหกต่อสี่
เฮ้ยตีเตือนจิ๋วนมอะไรครับมูลนม
นมนม หูนมเหรอ อ่ะ
หนึ่งสองสาม
จม
ลอย
เอา
จม
เอาโดนตีตื้นแน่จิ๋ว แคมูลบอกว่า
จม หนูบอกว่า
เด็กจิ๋วบอกว่า
ลอย
ลอย
ไม่ได้มีเวลาด้วยนะ
มันค่อยๆจมลงไปแล้ว yes
คะแนนเป็น
หกต่อห้าอุ้ยตีตื้นตีตื้น
เด็กจิ๋ว ขวดน้ำเต็มๆ
ขวดน้ำเต็มๆ
ต้องบอกว่าขวดน้ำเนี่ยแล้วแต่ปริมาณน้ำ
อย่าโยนนะค่อยๆหย่อนไปเดี๋ยวมันแตก
แล้วแต่ปริมาณน้ำ
อืมนับ
หนึ่งสองสาม
จม
จม
อ่ะหย่อนเลย
งั้นอย่าเล่นนะ กลัวมันแตก
อ่าได้
เพราะคะแนนเท่ากันอย่าเราไม่รู้คำตอบนะอย่าไปเล่นมัน
อ่าอ่าอ่าถ้างั้นแบบนี้สิคะ
ถ้างั้นก็แบบ
ค่อยๆอ่ะ
ถ้างั้นแบบนี้สิคะมานี่มานี่
นี้สิคะ
อ๋อ
ครึ่งขวด ครึ่งขวดลอยหรือจมหนึ่งสองสาม
ลอย
ลอย
มันมีอากาศอยู่ในนี้
เฮ้ย ลอยเหรอเท่านั้นต้องเติมน้ำกลับเข้าไป
อ๋อ จะลอยอยู่ในคน
อ่าเท่านี้ เอามาโชว์ก่อนเท่าไหร่คะ เท่านี้เลยนะ หนึ่งสองสาม
จม
ลอย
อ้าวอ้าวแขมูลบอกว่า
อ่ะหกต่อห้าจม
เดี๋ยวบอกว่า
ลอยค่ะ
ต้องเดี๋ยวต้องมีเวลาด้วยแขมูลนับหนึ่งถึงห้า
นับหนึ่งถึงห้าต้องค่อยๆหย่อนนะเดี๋ยวมันแตก
หนึ่ง
สาม
จมค่ะลงไปนอนแอ้งแมง
สี่ ห้า
เพราะนั้นคะแนนเป็น
หกเท่า
โอ้ยเด็กจิ๋ว
มาข้อต่อไป
เอาแก้วน้ำ
แล้วดำต้องค่อยๆหย่อนเลยนะมันจะแตกไหมเนี่ยมันเป็นแก้วอ่ะ
หนึ่งสองสามจม
ซ้ำ
น้ำไหม
อ่าไม่ตอบ
อ่ะแม่ลอยก็ได้
อ่า
ขอบอกว่าน้องๆเขาเวลาเล่นอะไรนี้อยู่ในความดูแลผู้ปกครองไม่ใช่เคลี้ยงอะไรลงน้ำก็ได้เดี๋ยวมันแตกนะอย่างที่อะไรที่มันเป็นแก้วก็ต้องค่อยๆเบาๆเล่นเสร็จเดี๋ยวจะเก็บขึ้นมาให้เรียบร้อยค่ะ
เล่นเสร็จต้องเก็บด้วยนะคะ แขกบุญตอบว่า
ทีไม่ได้ตอบแต่ผิวจิ๋วเขาจมแล้วแม่ก็เลยลอย
เดี๋ยวนะนับหนึ่งถึงห้านะอ่ะ
อืมหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง
ฮะ
<laughs> มันลอย
ไม่ใช่คือถ้าเกิดว่ามันมีน้ำเข้านิดเดียว
แต่ถ้าเอียง อ่ะถ้าน้ำเข้าแปลว่าแก้วใส่น้ำนี่มันแก้วเปล่าก็ต้องวางอย่างนี้
เอาแกมือให้คะแนน
เจ็ดต่อหก
เจ็ดต่อหกพอแล้วที่เหลือง่ายแล้ว
เฮ้ยอันนี้อันนี้
เฮ้ยแว่นแว่นน้ำ
อันนี้ยากมากเพราะว่า
แคมูลเคยบอกว่าถ้าแว่นดีจะจมหรืออะไร
ถ้าแว่นไม่ดีแว่นแว่นไม่ดีราคาถูกจะลอยถ้าแว่นดีๆจะจม
อันนี้กี่บาทคะ
อันนี้
ซื้อใหม่เลยเนี่ย
ไม่ใช่ซื้อใหม่ซื้อเก่าอันนี้ซื้อตอนที่เหมือนกับว่าพิมพ์ทำแว่นปกติอะลืมเอาไปก็เลยไปซื้อแบบสำรองอะ
กี่บาทฮะ
ไม่ไม่แพงอันนี้เป็นแบบไม่แพงแต่ก็ซื้อในห้างอะ
หนึ่ง สองสาม
ลอย
จม
หุย ข้อนี้ตัดสินนี่ แคม
ไม่เจ็ดต่อหกถ้าเขาถ้าเขาชนะจะเสมอกันถ้าถ้าเสมอกันผลักป๋าตกน้ำลอย
อ๋อ แคมูลตอบว่า เด็กจิ๋วบอกว่า
จม
อ่ามาสายโยนเอง ภายในนับหนึ่งถึงสามนะ หนึ่ง สอง สาม
จบ
จม
เสมอกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ เสมอกันไม่ต้องมีใครตกน้ำเพราะว่าถึงเวลาที่แม่ต้องไปทำสปาแล้วค่ะบ๊ายบายลากันไปก่อนนะคะที่เหลือนี้ป้ากับลูกจัดการเองค่ะไปแล้วค่ะ
เดี๋ยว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 
แม่พี่กองแม่ที่ทำสปา ก็คือเกมนี้ไม่สนุกเลยนะคะคือแบบว่ามันไม่มีใครโดนผลักตกน้ำเพราะฉะนั้นจริงๆเสียสละเองผลักเด็กจิ๋วตกน้ำเลยค่ะ
ดีใจไหม ระหว่างนี้แคมูลจะไปทำสปา
ระหว่างนี้เราจะไปทำสปาน้องเขามาละอ่ะเก็บข้าวของขึ้นมาทุกอันเลยนะคะให้ครบ
ต้องใช้แบบ
สบู่อยู่ตรงนี้เอาแว่นเอาไปเอาแว่นมาก่อนมาใส่แล้วดำเก็บทุกอันมาเลยค่ะ